ครับหมัดน้ำแข็งมาแล้วครับเซิร์ฟเวียดนาม โอ้พระเจ้า นี่คุณผู้ชม โอ้โหยเอาดิ ก็ให้มันรู้สิครับท่าปักธงห้าร้อยเพชร
หากท่านกำลังมองหาเว็บไซต์ขาย ไอ ดี เกม ไอเทมโค้ดเกม บัตรไกน่าเชล บัตรเติมเกมออนไลน์ และบริการสุ่มของรางวัลต่างๆ ผมขอแนะนำเว็บนี้เลยครับ ขั้นเทพ ไม่โกงไม่เกรียน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ สุ่มง่ายได้ของดี ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนะครับท่านผู้ชม
ฮัลโหลโจโจสวัสดีเด็กไทยหัวเกรียนทุกคนนะครับมาอยู่กับผมปาโนนจากช่อง PJ TPE กันอีกแล้วคุณผู้ชมเย่ขอลดเสียงนะครับรำคาญเสียงมันครับคุณผู้ชม
เข้าร่วมสมรภูมิเพื่อเป็นตำนาน
เอาละครับคุณผู้ชมวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปตามล่าท่าปักธงกันคุณผู้ชม จากคลิปที่แล้วผมสอนเข้าเซิร์ฟอินโดใช่ไหมครับซึ่งมันไม่มีท่าปักธงแล้วก็มีหลายคนที่ยังเข้าไม่ได้คุณผู้ชมคือแบบโอ้ยไม่ไหวเลย ผมจะมาสอนใหม่คุณผู้ชมคราวนี้คล้ายๆอย่างเดิมนะคุณผู้ชม เราจะไปเข้าเซิร์ฟเวียดนามกันคุณผู้ชมครับถามว่าทำไมต้องไปเซิร์ฟเวียดนามด้วยครับพี่มันมีท่าปักธงขายห้าร้อยเพชรได้ท่าปักธงคุณผู้ชม จริงคือแบบไป ไปเลยคุณผู้ชมคือกดที่ตั้งค่าเหมือนเดิมคุณผู้ชมครับผมจะบอกทีละขั้นตอนเลยคุณผู้ชมจะได้แบบไม่งงนี่ครับตรงนี้นะเปลี่ยนภาษาให้เป็นภาษาเวียดนามคุณผู้ชมดูนะ กดตึ๊ดนี่ภาษาเวียดนามตัวนี้คุณผู้ชมตัวที่สองนะคุณผู้ชมนับจากหนึ่งสองนะครับคุณผู้ชมตัวที่สองนะย้ำว่าตัวที่สองนะตัวทีเนี่ย นี่ กดตกลงนี่ครับ ดูคุณผู้ชมนี่ตัวที่สองนะครับคุณผู้ชมเช็คแล้วเป็นตัวที่สองจริง หลังจากนั้นคุณผู้ชม ปิดปิดก่อนคุณผู้ชม กดตรงกลางโทรศัพท์คุณผู้ชมครับคือกดอะไรก็ได้ปุ่มโฮมปุ่มอะไรก็แล้วแต่ออกไป ปึ๊บ โอเคแล้วกดนี่ครับ รูดหน้าจอทิ้งคุณผู้ชมรูดทิ้งนะ รูดทิ้งไปเลยให้ไม่เหลืออะไรในหน้าจอเลยคุณผู้ชมคือไม่เหลืออะไรในหน้าจอแล้วหลังจากนั้นก็ คือมันไม่เหลืออะไรในหน้าจอใช่ไหม เราก็กดที่ฟิกเกม Free Fire คุณผู้ชมนี่ เข้าใจใช่ไหมครับต้องรูดทิ้งให้หมดนะครับอย่าให้เหลืออะไรบนหน้าจอนะครับ อ่าทำตามขั้นตอนนะจ๊ะ ทุกคน เป็นไรหมา เบื่อไก่เหรอ เรื่องมากจริงๆเอาละครับคุณผู้ชมครับพอดีหมาบ้านผมเรื่องมากครับ วันก่อนซื้อไก่ย่างมันไม่กินมันจะกินไก่ทอดวันนี้ซื้อไก่ทอดให้กินมันก็ไม่กิน เฮ้ย ลำบากใจครับเลี้ยงหมาก็ลำบาก โอเคคุณผู้ชมครับพอมาถึงหน้านี้แล้วอย่าเพิ่งกดล็อกอินนะคุณผู้ชมให้กดตรงนี้ก่อนนะคุณผู้ชมตอนนี้เห็นป่ะข้างบนอ่ะมันจะเขียนว่าไทยแลนด์นะคุณผู้ชม มันไม่ใช่เวียดนามมันเขียนว่าไทยแลนด์นะคุณผู้ชมให้กดตรงนี้กด logout ก่อน logout พอ logout เสร็จคุณผู้ชมให้กดตรงฝั่งนี้ฝั่งที่เป็นสามจุดนะคุณผู้ชม ที่ผมติ๊กให้เลยนี่กดสามจุดเสร็จกดตรงนี้ครับกดตัว G นะคุณผู้ชมกดล็อกอินด้วย Google นะคุณผู้ชม ล็อกอินด้วย Google อ่ะทีนี้เขาจะให้เลือก Gmail ที่เราต้องการล็อกอินนะคุณผู้ชมเราก็เลือก Gmail ตัวที่เราต้องการล็อกอินเลย Gmail ผมมีทั้งหมดสามตัวฮะผมก็จะเลือกตัวที่สามนะคุณผู้ชมเพราะผมต้องการต้องเป็น Gmail ที่ไม่เคยล็อกอินกับ เกม Free Fire ไม่ว่าจะประเทศไหนก็ตามจะสมัคร Gmail มาใหม่ก็ได้หรือน้องจะเอา Gmail ใครมาก็ได้คุณผู้ชมแต่ต้องเป็น Gmail ที่ไม่เคยล็อกอิน Free Fire คุณผู้ชม คือต้องเป็น Gmail ที่ไม่เคยล็อกอินเฟซเอาง่ายๆว่าถ้าเกิดบางคนอะสมัครเฟซด้วย Gmail ใช่แล้ว Gmail ที่ล็อกอินเฟซอะไปล็อกอินเซิร์ฟเวียดนามหรือเซิร์ฟอินโดอะล็อกไม่ได้คุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็น Gmail ของเฟซที่น้องใช้ ในการสมัครเกม Free Fire ของไทยไปแล้ว คือง่ายๆว่า Gmail นั้นต้องเป็น Gmail ที่ไม่ได้สมัครเฟซโอเคปะถ้าเกิดน้องเอา Gmail นั้นไปสมัครเฟซปุ๊บน้องเอามาล็อกอินอ่ะน้องจะล็อกอินไม่ได้เพราะว่ามันก็จะล็อกเป็นคือเป็นรหัสของไทยของน้องอ่ะเข้าใจไหมครับ ต้องเป็น Gmail ที่ไม่เคยทำอะไรเลยแล้วก็กดไปครับเลือก Gmail ที่คือสมัคร Gmail ใหม่อ่ะง่ายๆน้องสมัคร Gmail ใหม่จะง่ายสุดนะครับคุณผู้ชม หลังจากนั้นกดเข้าครับ นี่เขาจะถามว่าคุณต้องการเข้าเซิร์ฟไทย หรือว่าเซิร์ฟเวียดนามเพราะว่าเราเลือกเป็นเวียดนาม อย่างอันก่อนอ่ะเขาจะให้ถามเราว่าจะเลือกเซิร์ฟไทยหรือเซิร์ฟอินโดพี่บอกให้เลือกอินโดก็คืออันล่าง อันนี้ก็เหมือนกันครับ อันบนอ่ะคือไทยอันล่างคือเวียดนาม เราก็จะเลือกเป็นเวียดนามชมเนี่ยพอติ๊กปุ๊บเห็นว่าเวียดนามก็จะกลายเป็นสีขาวขึ้นมา กดโอเคชม กดโอเคทีนึงโอเคคุณผู้ชมเป็นไงเข้ามาแล้วโอ้โหนี่เซิร์ฟเวียดนามแน่นอน อย่างแรกครับเราก็ต้องลงไปจัดการบอทก่อนคุณผู้ชมครับ ภารกิจเราอย่างแรกคือเขาจะให้เราลงเล่นคุณผู้ชมลงไปสังหารบอทนะคุณผู้ชม เดี๋ยวผมก็จะไปสังหารบอทเวียดนามครับเที่ยวก่อนผมไปสมาสังหารบอทอินโดนะครับ เที่ยวนี้ผมจะทำการไปสังหารบอทเวียดนาม <laughs> และเดี๋ยวผมพาทุกคนไปดูสิ่งที่น่าประหลาดใจคุณผู้ชมแบบเซิร์ฟเวียดนามนี่แบบ คือแบบท่าปักธงห้าร้อยเพชร โอ้โหเซิร์ฟไทยหมดไปเป็นแสนโอ้ยพระเจ้า บอทเวียดนามเต็มแล้วคุณผู้ชมเฮ้ย hey you hey hey you เต้นได้ปะเนี่ย ไม่มีท่าคุณผู้ชม ไม่มีท่าอะไรเลย ยังมีพี่โดอยู่นะเซิร์ฟนี้นะคุณผู้ชม เฮ้ยมีใครตั้งอะไรเหรอ มีแต่บอทวิ่งกันเต็มคุณผู้ชมครับ รอบอทแป๊บนึงนะ เราต้องรอโหลดหน้าก่อน คือเข้ามาแรกๆอ่ะ มันจะบังคับให้เราเล่นกับตาหนึ่ง ถ้าเราไม่อยากเล่นเราก็ลงไปแล้วก็ต่อยถังน้ำมันยิงถังน้ำมันทิ้งเลยก็ได้ครับคุณผู้ชม ก็เกมนี้ผมจะไม่เล่นแล้วกัน เดี๋ยวผมลงไปผมยิงถังน้ำมันเลยกัน เพื่อจะออกมารีวิวให้ทุกคนดูว่านี่คือเซิร์ฟเวียดนามจริงและเซิร์ฟเวียดนามมีอะไรบ้าง เที่ยวก่อนสอนเข้าเซิร์ฟอินโดใช่ไหมเที่ยวนี้จะสอนเข้าเซิร์ฟเวียดนามคุณผู้ชม เออก็จะเป็นภาษาเวียดนามซะส่วนใหญ่โอ้มีคนที่มี rank มีอะไรด้วยแสดงว่าไม่ใช่บอทนะคุณผู้ชมส่วนใหญ่ไม่ใช่บอทนะถังน้ำมันนี่อืมถ้าจำไม่ผิดนะ มีอยู่บ้านไหนบ้างเนาะอ่าจำได้ว่าพีคมีคุณผู้ชม โดดก่อนเลยครับ เพราะว่าผมไม่ได้เอานกไม่มีนกนะครับสำหรับเซิร์ฟนี้นะ ผมไม่มีนกสำหรับตัวนี้มันก็เลยจะช้านิดหนึ่งเอาคุณผู้ชมครับ จังหวะนี้ ทุกอย่างก็จะเหมือนเซิร์ฟไทยหมดเลยคุณผู้ชมครับ ไม่ต่างอะไรกับเซิร์ฟไทยเท่าไหร่นะครับคุณผู้ชม เพียงแต่ว่ากิจกรรมกับภาษาทุกอย่างเขาจะต่างจากเรานิดนึง ระบบการเล่นอะไรเงี้ยก็อาจจะคล้ายๆกันนะคุณผู้ชม แต่ว่าเห็นว่าเซิร์ฟอินโดจะมีซองควงที่ว่าการชักลูกปืนจะไม่เหมือนเราคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมร่วง ขณะนี้เราได้เสียชีวิตไปแล้ว อ้าว อันนี้ไม่ใช่บอทนี่คนคุณผู้ชม ผู้เล่นทางเวียดนามเป็นผู้เล่น number เหมือนกันแสดงว่าเป็นคนเพิ่งเข้ามาใหม่นะคุณผู้ชม โอเคคุณผู้ชมครับเขาจะให้เราตั้งชื่อคุณผู้ชมเราก็จะตั้งเหมือนเดิมคุณผู้ชม ผมก็จะตั้งไว้เหมือนเดิมนะก็คือ F F C T H H เขาจะได้รู้ว่าเออป่านนท์คนนี้ได้ ได้มาเยือนแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> PJ แล้วก็ T P E นี่ครับตั้งเป็นชื่อช่องตัวเองคุณผู้ชม ก็เขาจะได้รู้ว่าเออขณะนี้ป่านนท์อ้าวไม่ได้ครับป่านนท์มาเยือนเซิร์ฟเวียดนามแล้วไม่ได้มีคนใช้ไปแล้ว มีคนใช้ชื่อผมนะผู้ชม ทำไมอ่ะ ทำไมเขาต้องก๊อปชื่อผมด้วย โอเคครับใช้อันนี้ก็ได้หวังว่าจะไม่มีใครใช้นะโอเคครับได้คุณผู้ชมครับแต่ไม่มีจุดนะคุณผู้ชม โอเคครับคุณผู้ชมผมก็มาเลเวลสองในเซิร์ฟเวียดนามคุณผู้ชมครับนี่ นี่ครับผู้ชมได้ของครับผู้ชมรับไปเลยครับทุกอย่างก็จะเหมือนเซิร์ฟไทยคุณผู้ชมพวกกิจกรรมที่ว่าคนที่สมัครรหัสใหม่จะได้กิจกรรมพวกนี้จะเหมือนกันนะครับกับเซิร์ฟไทยคุณผู้ชมครับก็สามารถมารับเล่นกันได้ตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟเวียดนามลอยแล้วโอ้โหหมัดน้ำแข็ง มาถึงก็เจอของดีเลย จริงปะเนี่ย เรียบร้อยคุณผู้ชมครับหมัดน้ำแข็งมาแล้วครับเซิร์ฟเวียดนามโอ้พระเจ้าคุณผู้ชม ยี่สิบเก้าเพชรเท่านั้นโอ้ยแล้วเป็นแบบกิจกรรมแบบว่าล็อกว่าได้แน่นอนคุณผู้ชมคือแบบเซิร์ฟเวียดนามหมัดน้ำแข็งมาคุณผู้ชม เอาละครับคุณผู้ชมแต่ที่ทุกคนอยากรู้ใช่ไหมผมรู้ว่าทุกคนอยากรู้ เกี่ยวกับกิจกรรมพี่ครับมันมีอะไรบ้างคุณผู้ชมมันมีนี่ไหมพี่โอ้นี่กิจกรรมในกอจิคุณผู้ชม เหมือนจะเป็นน้ำผลไม้คุณผู้ชมเฮ้ยนี่แจกฟรีคุณผู้ชม หนึ่งเพชรนี่ว่าเติมหนึ่งเพชรรับ กล่อง เอ เค สิบกล่องคุณผู้ชมครับเอ้ย เซิร์ฟเขาดีจริงๆคุณผู้ชมครับแล้วนี่ครับคุณผู้ชมนี่เลยผมว่าทุกคนต้องการอยู่ทุกคนอยากรู้ว่ามีจริงไหม พี่ครับมันมีจริงไหมครับไอ้ท่าปักธงเนี่ย พี่บอกเลยครับว่ามีจริงครับต้องขอบคุณข้อมูลจากน้องจักรพัฒน์นะครับคุณผู้ชมครับมือขวาเองนะครับที่ส่งข้อมูลบอกพี่ครับเซิร์ฟเวียดนามเอาท่าปักธงมาขายครับพี่ ไปเล่นงานเลยคุณผู้ชมครับนี่ นี่คุณผู้ชมโอ้โห เอาดิ ก็ให้มันรู้สิครับท่าปักธงห้าร้อยเพชร คือแบบ แบบ ไม่รู้จะพูดยังไง เฮ้ยแต่ไม่ฮิตนะคุณผู้ชมคือดูเซิร์ฟเขาอะเนี่ย อันนี้คือแบบว่าขายดีนะคุณผู้ชมขายดียอดนิยมคือท่านี้ที่ว่าคนนิยมนะ แต่ว่าที่ฮิตจริงๆคือท่านี้ ฮอตนี่คือนี่คือความฮิตนะคุณผู้ชมฮอตนี่ก็คือแบบว่าคนนิยมซื้อคุณผู้ชมของเซิร์ฟเขาที่คนนิยมซื้อคือท่านี้ ท่านี้แล้วก็ท่านี้ What แต่ถ้าเป็นเซิร์ฟไทยอะครับนี่เลยครับ อันเดียวเสี่ยวทั้งหมู่บ้านท่านผู้ชม ปักทีเดียวเสี่ยวทั้งหมู่บ้านเลย ห้าร้อยเพชรเท่านั้น โอ้เซิร์ฟเวียดนามเขาแบบแล้วก็ของแลกฟรีท่านผู้ชมก็ชุดนะครับก็จะมาดูว่ามีอะไรให้แลกมั่งท่านผู้ชมก็ชุดเขียว ชุดนี้โอ้โหชุดนี้ผมเสียตังค์ท่านผู้ชม คือแบบผมเสียตังค์อ่ะเออแบบชุดเสียตังค์ถึงจะได้อ่ะโอ้โหแบบ แค่ท่าปักธงผมก็ลองแล้วโอ้โหแบบ กระเป๋าสัตว์ประหลาดอันนี้โอ้โหนี่แต่นี่แลกเยอะกว่าเราท่านผู้ชมคือแบบว่าเซิร์ฟเวียดนามบางอย่างคือไม่ใช่ว่าเซิร์ฟเราจะแพงไปทุกอย่างท่านผู้ชมอย่างเนี้ยไซตามะเนี่ยเซิร์ฟเราแลกถูกกว่าเขานะเซิร์ฟเขาแลกแพงกว่าเราแค่ว่า คือ ice wall ท่านผู้ชมมีแบบมาให้แลกแล้วมีตั๋วด้วยท่านผู้ชม โทเค็นดาวเนี่ยมาจากไหนน่าจะกล่องสุ่มหรือเปล่านะครับท่านผู้ชม เพียงแต่ว่าเซิร์ฟเขาอาจจะมีหลายอย่างที่แบบว่าเซิร์ฟเราไม่มีนะท่านผู้ชมก็คือว่ามันเป็นความแตกต่างระหว่างสองเซิร์ฟนะครับก็คือมันต้องมีความแตกต่างอะครับท่านผู้ชมแต่แบบ ท่าปักธง <laughs> มันแบบมันเป็นอะไรที่ โอ พี มากอะคือแบบ คือมันเป็นของที่แบบแบบ คือบัตรสร้างห้องแปดสิบเพชรโอ้เยี่ยมครับท่านผู้ชมครับโอ้ my god โอ้เย่ไหนในนี้ได้ได้ไปอะไร โอเคได้ชิ้นส่วนผมจำนะท่านผู้ชมก็นี่เราๆผมก็รีวิวคร่าวๆวิธีเข้าเซิร์ฟเวียดนามท่านผู้ชมก็ประมาณนี้ท่านผู้ชมก็ พามาดูท่านผู้ชมครับแต่ว่าผมก็ไม่ได้เข้าแบบมาเล่นหรอกเดี๋ยวผมก็ออกไปแล้วท่านผู้ชมครับคือผมไม่เล่นเซิร์ฟเวียดนามอยู่แล้ว หลักๆเออชุดนี้โอ้ของเซิร์ฟเวียดนามแบบตู้สุ่มคุณผู้ชมคือแบบจะตะ เออ เออท่านผู้ชมครับ ใครพอมีความรู้ช่วยบอกผมทีครับว่า มีดเล่มนี้ใช่มีดในตำนานหรือเปล่าครับของเซิร์ฟไทยเคยมีนะเป็นมีดไฟเล่มหนึ่งนะท่านผู้ชม จำไม่ผิดมันตำนานมากนะมันเป็นมีดที่ rare นะ มีรูปแรงตรงปลายด้ามด้วยท่านผู้ชมมันใช่ไหมใช่เล่มนี้ปะครับ ใช่ปะ ผมไม่แน่ใจนี่ผมไม่มีข้อมูลนะแต่ว่าผมทันแต่ผมไม่แน่ใจว่าใช่เล่มนี้ไหม นี่ครับเซิร์ฟเวียดนามก็ถ้าเป็นเซิร์ฟอินโดตัวนี้แจกฟรีแต่เซิร์ฟเวียดนามก็เสียตังค์นะเหมือนเซิร์ฟเราท่านผู้ชมครับ แต่ต่างกันนิดหน่อยทำหลายๆอย่างของเขาจะฟรีเยอะกว่าเรานะท่านผู้ชมในตู้สุ่มมีปืนอะไรบ้างเนี่ย ก็มีปืนฟรีนะท่านผู้ชมแล้วก็คล้ายๆเราเลย หกสิบเพชรเหมือนกันตอนนี้ อี โว ก็ยังเป็นเหมือนกันท่านผู้ชมครับส่วนนี้ก็ อี โว ก็เป็นหอนี้ ไซตามะนะท่านผู้ชมก็เป็นตั๋วสุ่มอ่ามีของสามอย่างท่านผู้ชม เซิร์ฟเขาโดยรวมก็จะเหมือนของเรานะดูรวมๆแล้วก็มีเสน่ห์นะครับท่านผู้ชมใช่หรือเปล่าเนี่ยไม่ใช่แล้ว <laughs> แต่ว่าหลักๆเซิร์ฟเขาก็คือแบบว่าหลายๆอย่างอ่ะใจคล้ายของเราเพียงแต่ว่ากิจกรรมเขาจะไม่เหมือนของเรานะท่านผู้ชมก็อย่างว่าแหละ แต่ละเซิร์ฟนั้นจะมีการดูแลที่ต่างเอ้ย ผมว่าผมเห็นอะไรแปลกๆท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็พามาเยี่ยมชมเซิร์ฟเวียดนามเล่นๆนะท่านผู้ชมครับก็ ที ทู วัน โจโจโจเออเออ มีอะไรให้ดูไหมอะ คือที่ผมพาเข้ากิจกรรมนี้เพราะว่าเมื่อกี้ผมเห็นอะไรแปลกๆครับผู้ชม ผมว่าผมเห็น ice wall สีดำคือผมอยากเข้ามาดูตัวอย่างให้ทุกชมให้ทุกคนดูเฉยๆว่าเฮ้ยผมเจอ ice wall สีดำนะตรงนี้ เผื่อว่า ใครมาเชิญเหมือนเพื่อนเนี่ยเฮ้ยเผื่อว่าเอ้ยอ๋อยังเข้าไม่ได้ผู้ชม อ่า เนี่ยผู้ชมเห็นอะไรปะ เนี่ยเหมือนจะเป็นสเก็ตบอร์ดสีดำนะแล้วก็เป็นเหมือนกล่องศพอันนี้กล่องศพเนี่ยส่วนนี้เป็น ice wall เอ็ม ไอ ดี นะครับสีดำนะผู้ชมพร้อมชุดขาวชุดสูทขาวนะ ซึ่งมันยังไม่มีในเซิร์ฟไทยแน่นอนผู้ชมคือผมก็เลยแบบว่าเห็นสะดุดตามผมก็เลยเข้ามาดูนิดนึงครับแวะนิดนึง ยังไงทุกคนก็คงเข้าเป็นอยู่แล้วถ้าทำตามผมผู้ชมย้ำว่าทำตามทุกขั้นตอนไม่เข้าใจตรงไหนย้อนดู Gmail ที่เอามาสมัครไม่ว่าจะเป็นเซิร์ฟเวียดนามหรือเซิร์ฟอินโดที่ทำตามผมต้องเป็น Gmail ที่ไม่ได้สมัครเฟซนะครับคุณผู้ชมย้ำถ้าเกิดน้องเอา Gmail ไปสมัครเฟซแล้วผูกเฟซแล้วอ่ะมันจะไม่เข้าอะไรร้อยเมตรเนี่ย มันคืออะไรคุณผู้ชมผมได้อะไรมาร้อยหนึ่งอะ เพชรก็ไม่ใช่เงินก็ไม่ใช่ มันคืออะไรอย่าง มันคืออะไรค่าประสบการณ์เหรอ เงินเหรอ ไม่รู้ผมได้อะไรคุณผู้ชมครับเมื่อกี้ร้อยหนึ่ง ก็ประมาณนี้คุณผู้ชมครับเซิร์ฟเวียดนามนะครับก็ ถ้าเกิดเอ้ยเซิร์ฟเวียดนามใช่ถ้าเกิดใครนะครับอยากได้ท่าปักธงแล้วก็สามารถที่เข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวียดนามได้คุณผู้ชมครับก็ มีเอ้ยสิทธิ์ขั้นสูงขายแค่สองร้อยเพชรโอ้โหสุดจัดครับคุณผู้ชม แต่คือแบบว่า ถ้าเกิดเป็นสายทำคลิปเนี่ยคือแบบว่าสายกิจกรรมเนี่ยคือบอกเลยว่า อยากครับคุณผู้ชมอยาก อยากเข้ามาเซิร์ฟเวียดนามเอ้ยเดี๋ยว skin ปืนนะคุณผู้ชม ยังไม่เข้าไทย เอาแล้ว skin ปืนอะไรเนี่ย เฮ้ยกล่องนี้ยังไม่เข้าไทยคุณผู้ชม skin ปืนลายนี้ เฮ้ยเขามีของที่ยังไม่เข้าบ้านเราด้วย เอาแล้วคุณผู้ชมนี่อีกอันนี้เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้วมีอะไรอีกไหมผมขอเช็คก่อน อือหือท่านผู้ชมดู ซองม่วง <laughs> เป็นกล่องสุ่ม โอ้พระเจ้า โอ้โห ย้ายมาเล่นเลยได้ไหม แค่ท่าปักธงห้าร้อยเพชรนี่ผมก็อึ้งเลยท่านผู้ชมครับมาเจอพวกนี้อีกเฮ้ยนี่ปืนแมงมุม วันนี้ผมสุ่มไปพันกว่าเพชรไม่ออกคุณผู้ชม มีเป็นกล่องสุ่มคุณผู้ชมโหดปะล่ะ ส่วนวิธีเติมเพชรนะคุณผู้ชมก็อย่างที่บอกว่าถ้าเกิดเติมมันบานบัตรไกน่าไม่น่าจะสามารถเติมได้นะบัตรไกน่าถ้าเกิดจะเติมจริงต้องเป็นบัตรไกน่าของเซิร์ฟเวียดนามคุณผู้ชมถึงจะสามารถเติมเข้าได้ถ้าท่านผู้ชมอยากเล่นเซิร์ฟนี้อยากเติมเพชรจริง แนะนำให้ผูก Google Pay นะครับกับ True Wallet หรือไม่ก็ผูกกับ เอ่อ AirPay ก็ได้นะครับคุณผู้ชมแล้วมาเติมตรงนี้เอาจะเติมได้นะคุณผู้ชมห้าร้อยเพชรก็มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทก็ได้ท่าปักธงแล้วคุณผู้ชมครับ ตามนั้นนะคุณผู้ชมเติมแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าบาทคุณผู้ชมก็สามารถรับท่าปักธงกันได้แล้วเห็นปะง่ายๆคุณผู้ชมได้ท่าปักธงเซิร์ฟเวียดนามเดี๋ยวผมไปแคปหน้าจอไว้ทำปกคลิปก่อนนะครับคุณผู้ชม ก็ถ้าเกิดใคร ที่สนใจนะคุณผู้ชมก็อาจจะรีวิวคร่าวๆนี่แค่มาสอนวิธีเข้าเฉยรีวิวไม่เยอะนะคุณผู้ชมก็ว่าถ้าเกิดใครอยากแบบว่าชอบนะชื่นชอบนะคลิปนี้นะฝากกดไลค์กด subscribe ผมด้วยคุณผู้ชมครับและอย่าลืมนะครับอ้าว เออและอย่าลืมนะครับกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่องผมไว้ด้วยนะคุณผู้ชมถ้าเกิดอยากให้สอนเข้าเซิร์ฟไหนอีกก็บอกมาแล้วกันเดี๋ยวพี่จะไปหาวิธีมานะครับคุณผู้ชม ก็คลิปนี้จบไปเพียงเท่านี้ไปละบ๊ายบายทำตามที่พี่บอกนะครับอย่าลืมว่า Gmail ต้องไม่เคยล็อกกับเฟซนะคุณผู้ชมถ้าจะให้ดีอยากให้ชัวร์สมัคร Gmail ใหม่แล้วเอามาล็อกอินเข้า แล้วก็อย่าซื้อของในเซิร์ฟเวียดนามเอ้ยถ้าซื้อของในเซิร์ฟเวียดนามอย่าเอาไปล็อกอินในเซิร์ฟไทยนะครับคุณผู้ชมโดนแบนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โดนแบนแน่ๆแต่ถ้าเกิดเราเข้ามาเล่นในเซิร์ฟเวียดนามเฉยๆเข้ามาเล่นในเซิร์ฟนี้เข้ามาซื้อในเซิร์ฟนี้ไม่โดนแบนนะคุณผู้ชมถ้าเราไม่เอากลับไปนะคุณผู้ชมจะบอกเลยว่า โอ้ยมันเท่จริงครับคุณผู้ชมท่าปักธงอะครับคุณผู้ชม ขออีกทีขออีกที ห้าร้อยเพชร <laughs> ไปแล้วคุณผู้ชมครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ